เปิดภาพมาแดงจึงคืนครับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนครับ มีแต่แดงๆใหญ่ๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ว่าจะเป็นแม่ลูกลูกผู้หรือลูกแม่ครับมื้อนี้ครับมื้อนี้เดินทางมา AD Farm ครับบ้านหนองกับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เด้อครับเด้อคันพี่น้องจะได้งัวครับสำหรับฟาร์มนี้ครับรับประกันทุกปงทุกแผลครับ1 เดือนการรับประกันเพิ่น คันพี่น้องเห็นเราอยากได้จังซี่ครับนี่ก็โทรมาสั่งจองเลยเด้อครับส่งให้เลยบ่มีมัดจำครับสำหรับภาคอีสานส่งให้ฟรีแล้วก็บ่มีมัดจำครับบ้านนี้ครับพี่น้อง มีตาหนาๆด้วยครับแม่ลูกมื้อนี้มีแต่ลูกหนาๆครับแต่พ่อพันธุ์ มีรอๆอยู่2-3โตวอ้าว วันนี้ก็สิพาพี่น้องไล่เบิ่งราคาด้วยครับเด้อ อันมักอยากได้ครับเบอร์โทรขึ้นอยู่นี่เลยครับโทรมาโลดครับ
เขียวเขียวบ่นี่
ครับพี่น้องครับบัดนี้มาสิพาไล่เบิ่งครับสวัสดีครับแอดครับ
ครับสวัสดีครับพี่
โอ้ มื้อนี้หลายตัวเนาะเอาพี่น้องรายละเอียดบอกไว้แล้วเนาะ เริ่มกันเบอร์แรกเลยเนาะ
ครับ แม่ลูก
เบอร์แรกเป็นแม่ลูกลูกผู้แต่ว่าสิแยกขายบ่
ลูกผู้ แยกก็ได้ครับหรือว่าเอาแม่ลูกก็ได้
เอาไปถึงสองเลยแต่ว่าสิแยกให้ก่อนเนาะ
ครับ
อัน
ไผมักลูกก็ได้ไผมักแม่ก็ได้ครับแล้วแต่
ปาดแม่ลูกพ่อได้ครับเนี่ย
KF31 ครับผม
ปื๊ดใหญ่สูงยาวจักเดือน
ตัวนี้อายุหาเดือนกว่า
ลูกเพิ่นน่ะเป็นลูกตัวที่ไหน
ตัวนี้ลูกแรกได้พี่
ลูกแรกได้ติ
ครับ
แม่นี่สูง160บ่
150อ่ะพี่
55เห็นเนาะ เอาพี่น้องผมแม่นวัดเห็นแท้160มา
ต่ำๆไป
ครับเบอร์ที่หนึ่งนะครับเด้อ
แต่ว่าเป็นลูกแรกได้พี่ลูกแรก
เป็นงวดลูกแรกลูกของ KF นี่แหละ
ครับผมว่าแม่มันท้องอะไรมันบ่ให้ลูกกินนมไหมพี่
โอ
แล้วนม้มันไข่นั่นไหม
น่าจะท้องเลยเนาะ
ครับ
ปื๊ดพี่น้องใหญ่ครับเงา เทิงเงาเทิงใหญ่ครับลูกไส้ลูกแม่เพิ่นก็ออกเงาให้ลูกดีตัวนี้เนาะ
แรกลูกแรก
บ้านนี้ ตาแม่ตาลูกกันราคาเท่าไหร่
แต่ลูกนี่
แยก
ว่าไว้อยู่ อะไรวะ
ให้เลย
สองหา
เอาตาลูกนี่สองหาเด้อครับเด้อ
ครับ
กันไผได้ไปกับเป็นพ่อพันธุ์เลยเนาะ
ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์บ่อนาคตละอีหลีเลยครับเนี่ยพ่อพันธุ์เลย
เราเพียงมันทับบ่กี่ไร่ทับหมูตะพื้เลย
ไล่ทับงัวแม่ บัดนี้ตัวแม่ราคาเท่าไหร่
ต้นแม่เอาเท่าไหร่วะ22,000อ่ะ
เอาแม่ถือก็ลูกติ
22,000อ่ะ เห็นป่ะเนาะ
แม่นบ่
แมนแมนแมน
อ้าว คือสิแยกให้เลยเนาะ
ถ้าแยกถ้ายกมาเนี่ยเอ้า
บาดนี้ถ้ายกคู่นี่ราคาเท่าไหร่
ถ้ายกนี่มันเมื่อกี้มันโตเท่าไหร่วะ47ถ้ายกนี่เอ้า44
14
ครับ
เอาพี่น้อง <laughs> ถ้ายกเบอร์ที่หนึ่งนะครับ 44,000นี่ใหญ่หนาอีหลีเด้อครับเด้อโอ้ยอูรั่วครับเนาะ เบิ่งแม่ก็สูงคักสูงแน่เบิ่งหน้าตาเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่น
หัวหลวนธรรมชาติได้พี่
คือแยกราคาเลยเนาะคันผู้มักแยกเนาะ
หัวหลวนธรรมชาติพร้อมได้
โอ้แม่นี่จังแม่นผมว่านี่160เห็นแท้นมนุ่มคอแข้งขาดีหมดเด้อครับเด้อนี่
แม่พี่นมมันไข่แม่มันผมว่านายท้องแล้วผมว่า
แต่ว่าเฮาพอได้ตรวจมันบ่
แม่ครับ
ให้แม่นท้องเป็นตัวแม่ เพราะตอนแรกมันเป็นตัวผู้แล้ว
ถ้าท้องกันเนี่ยถ้ามันท้องเนี่ยตัวที่สองในท้อง
ครับ ถ้ามันท้องตัวที่สองในท้อง
ถ้าเต็มบ้านใหญ่ได้งวดตัวนี้
ว้ายอ้วนขึ้นมานี่ก็ เป็นคนละตัวคนละราคาเลยแล้ว
แต่ว่าลูกนี่คักแข้งว่ะ
เมืองคนอ่ะ เอาพี่น้องมัก แบบใดก็โทรมาเนาะเสียวตัวลูกก็ได้เอาแต่แม่ก็ได้เอาทั้งสองก็ได้
ครับ
นี่ครับเอาทั้งสองราคาถือลงมาหลายนี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับเด้อเรื่องลูกนี่เหลือกินเหลือใส่ หาอย่างสี่ยากครับใส่แบบเนี้ย ปัจจุบันนี้หายาก นี่ครับเอา ซื้อไว้ถ้าเป็นไปขึ้นรถหาเงินเลยครับนี่ง่ายขึ้นมานี่ ทุกตัวต่อรองได้นะครับเด้อ ทุกตัวต่อรองได้แล้วก็ ต่อรองแล้วก็บ่ต้องมาจำส่งให้ฟรีเลย มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับเป็นงัวผู้ หำบักไงสีแดงซ้ำๆนอกบ้านภูเขา พูดอ่ะลูกพ่อได้ครับตัวนี้
KF779 ครับพี่
KF779 จักเดือนจักปีครับ
ตัวนี้19เดือนครับ19เดือน20เดือนนี่แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ19ถึง20เกือบชน2แล้วเนาะ ความสูงนี่150ถึงบ่ครับ
50ครับ
เอาความสูง150เนาะ
ครับ
เรื่องสีบ่ต้องห่วงคันผู้มักสีแบบนี้
ทับได้เลยพี่นี่
เข้มอ๋อมันเริ่มทับแล้วเนาะ
ทับได้ได้
เริ่มทับแล้วพะนะ
ทับได้3ตัว4ตัวเลย
ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์2
39,000
39,000 เอาราคานี่ก็ห้องไว้ซื้อดอกครับต่อรองได้คือเก่า
ครับ สีนี่บ่ต้องว่าถึงครับพี่
ไว้คักแล้วบ่เว้า ตรงห่วงเลยคันผู้มักกันสีแบบนี้เนาะสีเข้มๆครับเนี่ย ใหญ่งาม ถอยมาห่างไข่หำใหญ่ครับเนาะ
ครับ
แข้งขาฝ้อยหางจุดินมับนี่นี่คือเบอร์ที่2ไล่ไปนี่เลยเนาะ
ครับ
เบอร์ที่3ครับเป็นงัวแม่อายุจักเดือนครับ
เท้าหน่อย
งัวแม่นี่น้อยตัวนี้
7เดือน
7เดือน
7เดือน8เดือนนี่ล่ะ
ลูกพ่อได้ครับ
มันนี่บ่รู้ไหมพี่
โอ้โหราคาเท่าไหร่
14,000ครับผม
14,000
ครับ
นี่พี่น้องเบอร์ที่3 14,000นะครับเด้อขานี่นะขาหลังตรงเปิ้นขาใหญ่น้ำล้างโอนต้นครับ คอแข้งขาตรง ลำตัวดีบนท้าย จะหนาๆจักหน่อยนะครับเอ้า ราคาบ่แพงมาได้ซื้อได้ครับ ผู้ใดที่ไปหาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเด้อ กันเงินบ่หลายครับซื้อไว้เก็บไว้ซ้ำราคามันสูงปีดปานใด
แต่ว่างัวขึ้นนี่
งัวขึ้นดิ
โอ้ขึ้นแห้งพี่ในตลาดนี่จำบ่ได้เลย
มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เข้าสนามบ่ได้ไปถาม
แบบขึ้นแบบพี่แบบ
ขึ้นย้อนเวียดนามกวนได้เบิด
แม่นอาจจะแม่นแล้ววันนี้มันดันซื้อกันไหมพี่
เออดันซื้อกัน
ราคาเลยดีด
ราคาดีดเอาซื้อไว้ครับซื้อไว้เราจะขายเวียดนาม
ถ้าอ้วนมากนะพี่บ่ต้องยานว่าขายบ่ได้
เบอร์ที่4งัวผู้น้อย
ลูกพริกแดง
ลูกชายพริกแดงจักเดือนครับ
6เดือน
6เดือน
สูง125 26
ความสูง125 26ราคาเท่าไหร่ครับนี่
13,500พี่
13,500ด้วยครับเด้อนี่
หนาดีเอ้ย
มากับโทรมาทักมาเนาะแบบนี้ครับเวียดนามโมหิ ครับนี่มันก็อนาคตพอพันธุ์ได้ไปคุ้มฝูงได้เนาะ
แม่นครับทั้งสี่นี่เป็นหน้ามากได้พี่นี่
หนาๆสิติ
แต่บ่อยากเอาไปขายท่าน
มันก็เสือราคาหมื่นเท่ากันแม่นบ่
เวียดนามแบบนี้ก็ซื้อ13,000 14,000ครับ
โอ้ สิได้งัวที่คันขายเวียดนามอะไรกับบ่มีงัวเนาะประเทศเฮาเนาะ นี่ครับ นี่เบอร์ที่4เนาะต่อไปเบอร์ที่5ครับ
เบอร์ที่5
เอาแม่นี่เลยบ่ แม่ลูกเนี่ย
เอาแม่ลูกนี่ก็ได้ครับกินนมอยู่นี่
เอาเนี่ยไล่ไปเลยมาเบิ่งเบอร์ที่5เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้ครับ
ครับ ลูกแม่ครับพี่
เบอร์ที่5ครับเป็นแม่ลูกลูกแม่แดงแดงซ้ำซ้ำครับบัดนี้เบิ่งโอ้ยลูกซ้ำจำกลุ่มเป็นลูกข้อไหนครับ
พริกแดงครับพี่
เป็นลูกสาวพริกแดงเห็นอยู่เนี่ยอายุ หลายปานใดครับ ลูกสาวเพิ่นน่ะ
อายุ3 เดือนครับผม
ประมาณ3 เดือน ลูกตัวใดเพิ่นล่ะเนี่ย
แม่สู ลูกแรกครับ
ลูกแรกโอ้
แม่สูง150
แม่110บวกเนาะ
แม่110บวก
โค้งสร้างไงด้วยครับแม่เบิ่งหน้าตูนนู่นสวดโจโก้ครับเขาก็ใหญ่ หน้านู่นตูนดีเขา หูนี่พอดีขอบตามีดำด้วยครับเด้อ ขอบหูมีดำ คอเล็บนี่ดีได้แม่นี่
ลูกแดงปัด
เป็นงัวสาวลูกแรกให้สีดีลำตัวแม่เพิ่นโค้งสร้างใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ลูกพึ่งนี่น้อยอยู่เด้อครับเด้อ เนี่ยลูกพึ่งนี่น้อยอยู่ ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์ที่ลูก เบอร์ที่5เนี่ย
32,000ครับพี่
2 ตัว
สองตัว
32,000ได้ไปกับไปรอบเพิ่นขึ้นเลยเนาะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันขึ้นยังไม่ทันทับ
นี่ครับเบิ่งโอ้ยคอเล็บดีดีว่าไหมนี่โค้งสร้างไงครับเอามักพออะไร อันใดโค้งสร้างไงสิไปเตรียมไว้ด้วยครับเด้อ
ใหญ่คักเด้
ไงครับแม่นี่
ลูกก็โตดีเนาะ
ลูกก็ตัวดีเด้
ครับ
มันก็อายุน้อยๆอยู่เนาะ
ครับ
มันก็อาจจะบ่ทันได้ใหญ่ขึ้นแม่มันตัวน้อยอยู่
แต่ว่าเรื่องใหญ่นี่ใหญ่แท้ๆ เพราะแม่มันใหญ่
เพราะว่าขาเพิ่นใหญ่ดีเด้
แม่น
กล้ามเนื้อเพิ่นก็มาดีเด้งัวน้อย
แล้วแม่เป็นงัวที่แบบลึกนำ
เบิ่งน้ำลางครับย้อนโอ้นต้นบักยาวเลยครับนะ โอ้ คักอีหลีเนาะ
เหยียดขาซื้อจริงหนึ่งเลยครับ
ขา นี่คือเบอร์ที่ 5บัดนี้ไล่มาเบิ่งเบอร์ที่6ครับบาดเนี่ย
ปฏิหาร
มื้อนี้งัวน้อยหลายนะครับเป็นแม่ลูกจำสิเล่นกัน เบอร์ที่6ครับแม่ออกสี
นี่แหละลูก
เหลืองเม็ดเข่า
อันนี้ก็แยกได้ครับนี่
อันนี้ลูกสาวตีเนี่ย
ครับนี่เราคน
ป้า ดให้ลูกกูบาดบายแค่ ลูกสาวพ่อได้ครับเนี่ย
นี่ลูกสาวสติงเล่ครับ
ลูกสาวสติงเล่อายุจักเดือน
อายุตัวนี้ก็น่าจะ5 เดือนครับพี่
5 เดือน
ครับ
แม่ท่านทับท่านท้องไป
ทับได้พี่
แม่ทับยังไว้
ช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลตจักเดือน
ครับ น่าจะ2 เดือนกว่าครับพี่เอาไป
ตัวท้องเลยแล้วครับ
แมน
ได้ไปเป็นตัวท้องเลย
แมนอันนี้จะยกก็ได้หรือว่าแยกก็ได้
อันที่เฮ้ย อันนี้มันคือยันลูกของเพื่อนตัวนี้ไหม
แมนครับแมน
เบอร์ที่6เนาะ เบอร์ที่ 6 คันพี่น้องเสือตัวลูกอะไรด้วยครับแบ่งให้แยกให้
แมนแมนครับแมน
หรือเสือตัวแม่ก็สิแบ่งให้แยกให้
ครับ
บัดนี้ใครไม่เอาตัวลูกหนาๆนี่
ลูกนี่สติงเล่แม่ผสมช็อกโกแลต
ราคา
ถ้ายกนะครับเนาะ
เอายกก่อนเนาะเอาราคายกก่อน
ถ้ายกนี่เอา 29,500ครับพี่
สองตัวเนี่ย
ครับถ้ายกเด้
ราคาไหม
ถ้ายก
ราคาเป็นตาหักเป็นตาแพงแท้ราคาฟังเสียงราคาเนี่ยโอ้ย
ถ้ายก
จูบใจเจ้าเจ้าเลยพี่น้อง
ถ้ายกได้ป่ะนี่ถ้าแยกป่ะนี่เอา
ฟังราคาเรา คันยก29,000คันแยกตัวแม่เท่าไหร่
29,500 แม่18
แม่18ลูกเด้
ลูก17
ลูก17 35
ครับ ครับโมหัวแต่ว่าลูกงามครับ
โอ้เด็ดอีหลีเนาะ เอาครับคันผู้เงินบ่หลายฮอด 29,000ก็เอาตัวลูกก็ได้เอาแต่แม่ก็ได้เพราะว่าลูกให้ลูกมาดีบัดนี้แม่นี่เป็นแม่งวดที่ให้ลูกเก่ง
จะไปเบิ่งลูกครับนี่ ครับ
เบิ่งน้ำล้างลูกบาด
ลูกย่างหนาพี่เบิ่ง
โอ้ เด็ดเลย ให้เบิ่งเดียวๆเพิ่นมื้อนี้คือคักเนาะ ได้ไปลงรถไปนี่ว่า นำพักกันนำมาลูบมาค้ำมันเลยเนี่ยมันงามมันหนาดีพี่น้องเมืองไทย นี่ครับคอขาเล็บ แม่เพิ่นเนี่ยสีออกเหลืองเม็ดเข่าด้วยครับแต่ว่าลูกงามอีหลีครับตัวนี้
แล้วส่งนี่งามนำเนาะ
ตัวนี้ทรงสี่เหลี่ยมเลยเด้นี่ลูกเพิ่นน่ะ เอา ไปรุ่นทองเนาะ
ครับ
ซื้อ2รุ่น3นี่คือเบอร์ที่6ครับ เด็ดแบ่งให้ครับ มักแบบใดเฮ็ดให้หมด ต่อมา ไปเบิ่งเบอร์ที่
ลูกย่างหนาน่ะ
7ครับบัดเบอร์ที่7เบอร์ที่7นี่ เป็นแม่ลูกแม่คือกันแต่ว่าแม่กะแดงลูกกะแดงเด้ ลูกเพิ่น ลูกโตที่ใดเพิ่นเนาะครับนี่
ด้วยลูกแรกครับพี่
งัวลูกแรกคือกันบ้านนี้ลูกพ่อใดเนาะ
นี่ลูกของสติงเล่กันครับ
ลูกของสติงเล่ สูงกว่า420โลเนาะ ไอ้ลูกมางามสุดโตเลยมื้อนี้เนาะ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
145อยู่พี่ตัวนี้
เห็นนี่เนาะ นับมาห่างๆเด้อพี่น้อง145เห็นครับ <coughs> เบอร์ที่7เนาะ
ที่7เหรอ
เบอร์ที่7แม่ลูกหรือแม่ครับ
นี่ก็แยกกันครับนี่แม่กับผสมกัน
อ๋อแม่ผสมยังไง
สติงเล่กันครับ
จักเดือน
ลูกสติงเล่แม่ผสมสติงเล่
ผ่านจากรอบแล้ว
2ครับผมนี่ก็รอดตัวทองครับพี่
โอ้ซื้อ2รุ่น3 คือกัน
อันนี้ก็แยกกันครับ
แยกคือกันเอาราคารวมก่อน
แม่น ราคารวมเอา 25,000
ราคารวมนะครับ
รวมส่ง100 โลครับตัวนี้
แม่นี่25,000 ส่งให้ฟรีอีก
รวมส่ง 100 โล
100 โล แต่ว่าบ่ต้องมาจำคือเอา
แม่น
บ่ต้องมาจำครับส่งให้ฟรี100
ถ้าแยกเท่านี้
โล
ถ้าแยกเท่านี้
ขั้นแยกตัวลูกเพิ่นจักบาท
ลูกเอา 13,000
ลูก13,000แม่เดีย
แมว 16,000
16,000
เท่าไหร่ล่ะ
13,000 16,000 เป็น 28,000ถูกต้องครับ
แม่นบ่
ขั้นแยกคือถือตัวละ 13,000กับ 16,000เนาะ
ครับ
รวมกัน 28,000คันรวมเท่าไหร่กว่าราคาบ่หัน
ครับ 20,000
25,000เอา
ส่งให้ฟรี100 โล
ส่งฟรีอีกเลยโล
ครับ
มาเบิ่งอีกคักๆก่อน โอ้ยให้ลูกดีคักหน่อยเลยเบิ่งคอแข้งขา คอ หู แดงดีดีครับไม่นี่แดงฉ่ำๆ เบิ่งเหลี่ยมนี่อีกครับเป็นงูลูกแรกเด้อครับเด้อซื้อ2รุ่น3เด้อ ว่าทับไว้ มาเบิ่งเครื่องเพิ่นเป็นตาติดบ่ แต่เพิ่นก็หดอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
เครื่องเป็นหดๆเด้ สองโคมนี่ต่อมานี่เนี่ยเบอร์6เบอร์7นี่ครับนี่พี่น้องอาจจะได้3โต แต่ราคานี่ถือว่าคุ้มเด้ อ้าว เอดีฟาร์มนะครับเด้อมักอยากได้ทักมา โทรมาต่อรองได้แล้วส่งให้ฟรีบ่ต้องมัดจำ สำหรับภาคอีสานนะครับเนาะแต่ว่าก็ส่งให้ทั่วประเทศไทยได้คือกันเนาะครับเนาะ เบอร์ที่8เป็นแม่ลูกลูกแม่คือกัน แต่แม่นี่เนี่ยจะเป็นแม่พันธุ์วัวไทยเนาะ แต่ว่าให้ลูกมานี่ดีดีครับนี่ทรงสี่เหลี่ยมน้ำรางกระหลาย คอขาเล็บดี ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
น่าจะ4-5 เดือนป่ะครับพี่
ประมาณ แม่ท่านทงท่านทับไปหูบ่
อันนี้บ่รู้ไหมพี่
โอ้ตัวนี้รายละเอียดบ่หูนะครับเด้อ หูแต่ว่าให้ลูกนาดี แม่140นี่ถึงบ่นี่
บ่ถึงบ่ฮอดครับ137 35 37นี่แหละประมาณ
ประมาณ 137 35แต่ว่าให้เลี่ยมมาดีเนาะ
ครับ
นมงามเลยครับแม่เพิ่นน้ำลางนี่ยาวอาลาดเด้ครับน้ำลางยาวอาลาด นี่ครับวัวไทยเด้อครับ เด้อแต่ว่าให้ลูกดีดีราคาครับแม่นี่
18,000ครับพี่
อ่ะ18,000ราคาเบาๆอย่างใดทักมาครับส่งให้เลยบ่ต้องมัดจำนะครับเนี่ย ส่งให้ฟรีนะครับ เด้อ อีสานเฮาครับส่งให้ฟรี แล้วบ่มีมัดจำเป็นตาเลี้ยงครับราคาบ่แพง
18,000ตัวนี้
ได้สองโตว นี่คือเบอร์ที่8เนาะ
แมนครับแมน
ครับเบอร์ที่9โอ้เก่าดี10ดีเด้อบัด เบอร์ที่9นี่แม่หัวโลนแต่งบ่
แต่งครับแต่ง
ลูกนี่โลนบ่แต่ง
อันนี้โลดน่าธรรมชาติมั้ง
แดงฉ่ำทั้งแม่ทั้งลูก
แมนครับ
ท้ายนี่เปิดตูนู่นสวดโจโก้
ลูกแรกพร้อม
เป็นงัวลูกแรกซ้ำโอ้แม่สูงเท่าไหร่ครับ
140
หา
142 43ไปเพีย
ประมาณ
ครับประมาณ
กะคือกะต่ำไว้เนาะ
ครับ
ลูกจักเดือนก่อน
ลูกเพิ่น3 เดือนกว่า4 เดือนครับประมาณ
พ่อไหนครับ ลูก
ลูกของไอ้ช็อกโกแลตครับผม
ลูกสาวของช็อกโกแลตอ่ะ ราคาครับเบอร์นี่
เอา32,000ครับพี่
พี่น้อง32,000พี่น้องเสียแดงแดงฉ่ำๆทั้งแม่ทั้งลูก
สดแม่สดน้ำลูกก็หนาตึกครับลูก
แม่นแม่สดลูกหนา
ลูกตัวดีแห้งเนาะ
แม่น มึง
ถ่ายมันถ่ายเลยครับ
ลูกนะครับเด้อพุ่น พุ่นนะโอ้ย หนาลืดตึดเลยครับข้อนี่
หนาแห้งหนาแห้งงามแห้งครับลูกมัน
แม่โลนแต่ง แม่ก็งามเด้
ครับ
แม่นอ้วนขึ้นมานี่อูรัวขึ้นมานี่โอ้
คันซื้อมาตะกี้60,000 70,000
ไอ้แม่เพิ่นอ้วนสีอูรัวจักหน่อยนี่โอ้ยราคามันเป็นสีเลยครับเนี่ย
แล้วลูกมันเนี่ยหนาเลยเนาะถ่ายเนี่ยโอ้
เบิ่งลูกจังเลยครับพุ่นน่ะ
ข้อเป็นข้อขาเป็นขาเลยครับ
โอ้โค่นหางไงโค่นหางก็อูรัวดี เล็บตรงคอ ตรงดีพุ่นน่ะ เอา งัวผู้ใดเบิ่งเอา เป็นตาอยากได้บ่พี่น้องว่า ให้ลูกดีอีกหนึ่งโต
มึง
อันนี้เบอร์ที่9เนาะ
นี่ไก่คมหนึ่ง
บัดนี้เบอร์ที่10เลยเนาะ
ครับ
ครับบัดนี้ มาเบิ่งเบอร์ที่10ยืนเฮี้ยงกันนี่แหละล้อๆกันนี่แหละเบอร์ที่10นี่เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกก็จะมั่น
ประมาณ
4 เดือนนะครับว่า4 เดือน
4แม่ท่านทงท่านเทียบท่านทับไป
ยังครับยัง
วันทับแม่สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
42กันครับ
ประมาณ142เป็นงัวลูกที่ไหน
ลูกแรกครับผม
เป็นงัวลูกแรก เบอร์ที่10เนาะ
ครับ
ราคาครับ
20,000 หาครับพี่
25,000เอา ราคานี้ครับพี่น้อง25,000นี่ อย่าเพิ่มตกใจ พอต่อรองได้ วันนี้ส่งฟรีเลยเนาะภาคอีสานเนาะ
ครับ
มักครับพันมักงวดตัวนี้ว่าราคามันถือต่อรองได้อีกนี่เป็นงวดหนังหนาดีดีแม่เพิ่น กับลูก บ่เลี้ยงอ้วนหนาบ่อ้วนหนาไปแต่ว่าตกน้ำเลี้ยงนิดนึงทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อแต่ของเก่าเพิ่นอาจจะเลี้ยงบ่ถึงบ่ดีปานใดคันพี่น้องครับคันผู้หาหยาเก่งๆเลี้ยงดีๆถึงๆนี่อ้วนขึ้นมาสีอูรั่วจักน้อยนี่โอ้ยผมว่านี่
หางตะคอก มีแต่กำไร
ราคาเปิดอาลานเลยครับเนี่ย กำไรมาไว้ครับขนส่งนี่ เอาประเภทน้ำรางเพิ่นเด้อครับเด้อ น้ำราง ย้อนโอนโตนครับน้ำราง พอเล็บดีค่อยหางอูรั่วดี นี่ อันนี้เบอร์ที่10ไปเลยพี่น้อง เบอร์10ยับออกไกลยับออกไกลให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะ นี่ครับมื้อนี้โอ้เด็ดอีหลีครับ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่นี่มีแต่งามๆ อ่ะครับมันต่อมาเลยครับเด้อ เบอร์11นี่เป็นงัวสาวบ่ครับ แม่นงัวสาวบ่
ครับ
เบอร์11เบอร์12เดี๋ยว
อีกครั้งแยกลูกมา
แยกลูกมา
แยกลูกครับ
เบอร์13เดี๋ยวเบอร์สุดท้ายนี่
อันนี้ทับมาแล้ว
ไปทำมาแล้ว
ทับโต้
เอา ครับเบอร์
ฮะ
แรกก็ทับเป็นบ่
ทับแล้วทับอ๋อทับโต้แล้วเขามีพ่อพันธุ์ไหม
อ๋อ
มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงไหมครับเป็นยกคอกมา
เป็นงัวคอกดูกันบ่
แม่ครับ ได้มาทั้งหมด8โต้ครับแต่ว่าเอาไปขาย4โต้แล้ว
อ๋อเอา มันนี่สิไล่พี่น้องเบิ่งราคา
ทับหมดนะครับทับโต้มาแล้ว
ทับหมดสุดตัวแล้ว
ครับ
เอา ราคาเขาเปิดรวมเลยเห็นบ่แล้วก็แยกให้พร้อม
ถ้าเอาแบบ3โต้นะครับเด้อ
3ตัวราคาเท่าไหร่ครับทั้งหมด
46,000
46,000
ครับ3โต้ทับเบิดแล้วทุกโต้พร้อม
เอาพี่น้อง เบอร์11เบอร์12เบอร์13 46,000
ครับ
นี่นะครับเด้อ บัดนี้ราคาไล่ตัวเอา
ครับ
มาเบิ่งเบอร์11ก่อน
ตรงตัวสิบหาอยู่เนื้อก็ได้เด้อเนาะ
เอา
เฉพาะเนื้อก็ได้แล้วอีขาวเนี่ยเอา
ไก่
ฮะอีขาวเนี่ยไปขายตลาด2เทิร์น เนาะ
ไก่แล้ว บัดนี้เอามาไล่ตัวบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งเบอร์11เนาะ เบอร์11เป็นงัว สาวผสมยังไงครับ
ผสมโตครับผสมโต
ผสมตัวไว้จักเดือนแล้ว
น่าจะเพิ่นว่ามีแต่ 2-3 เดือนนะครับสมมุตินี่
2-3 เดือนขึ้นแล้วเนาะ
เพิ่นรุ่นเอาเด้อครับเด้อ
บานนี้ความสูงครับ
140ครับผม
แม่นี่สูง140พี่น้องได้ไปรุ่นกันเด้อครับแล้วติดบ่ติดนะครับเนาะราคาครับ
15,000
15,000พี่น้อง นี่คือเบอร์ไล่ตัวนะครับ 15,000นี่ ข้อหนาดีอยู่เนาะงัวสาวแล้วมันติดทองแรกนะครับก็ถือว่าสีได้ แดงๆขาวๆแกมกันน้ำล่างก็เห็นชัดเจนดี เครื่องอมบรรทายหนาดีพอเล็บ ดีครับดีดีดี นี่คือเบอร์11ครับ สูงกับประมาณ104เนาะ บานนี้มาเบิ่งเบอร์12ครับสีขาวจูนพูน ผู้มักขาวๆเงาๆอาดลาดด้วยครับเด้อ กกขาขาวเงาอาดลาดแบบนี้ครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
22,000ครับพี่
22,000ทับ
ครับ
โค้มตัวไว้ผ่านจากรอบแล้ว
นี่ก็น่าจะเดือนกว่ากันครับ
อาจจะเดินกว่าคือกัน
ครับ
ความสูงครับแม่นี่
143ครับพี่
ความสูงอยู่143แต่ว่างัวขาวตัวนี้เปิ่น เครื่องแดงๆนี่แต่ว่าให้นงให้เนื้อมาดี
เนื้อคักเลยอ่ะ
เรื่องให้เนื้อครับ
แต่แบบเนี้ยเวียดนามมัดคัก
คันพี่น้องได้ไปล่อแค่ว่าติดบ่ติดเนาะ
ครับ
ไปรุ่นเบิ้ง เดือนหน้านี่ตัวได้เด้เนาะ
แม่นครับ
สูงนี่145บวกเด้อครับเด้ออีขาวเนี่ยแม่ขาวเนี่ยเอา45บวกเอาราคาที่ว่ามานี่ ต่อได้ครับไล่โตนี่พี่น้องต่อได้เด้อครับเด้อนี่คือเบอร์ที่12น้ำเต้นน้ำล่างคอแข้งขาเอาติดดำอยู่ดอกครับขาเนี่ยพาลูกมาแล้ว1ตัวมาครับ
แม่นครับผม
งัวขาวนี่ พาลูกมาแล้ว1ตัว ตัวที่2ติดบ่ติดไปรุ่นครับ เบอร์ที่13ครับแม่นเบอร์สุดท้ายป่ะ
แม่นครับผม
เบอร์ที่3ครับออกสีแดงๆขาวๆนวลๆแจมกันออกสีนวลๆแดงเรื่อยๆเป็นงัวพาลูกมา1ตัว
แม่นครับผม
ความสูงครับแม่นี่
สูงก็140ครับพี่
ทับไว้
ครับ
ผ่าน
แม่นไล่เลี่ยกันเลย
ไล่เลี่ยกันประมาณเดือนกว่า
ครับ ครับ
ราคาครับเบอร์ที่13
เอา15,000
15,000
ครับผม
เอาพี่น้อง15,000ด้วยครับเด้อตัวนี้15,000ตัวขาว18,000แม่นบ่
ตัวขาว2เอ้ยตัวขาว22,000
ตัวขาว22,000เป็น30,000ไทยเหรอ37,000
ครับไอ้นั่น15,000
15,000 37,000จะ15,000อะไรเอาครับ48,000
50,000กว่า
50,000กว่าคันแยก
ถ้าเอานี่46,000เอา
อันเอา3ตัวนี่46,000
ครับคุ้มว่าเอาจะว่า
อัน46,000นี่
ส่งฟรี100โล
ส่งให้ฟรี100โลเด้
100โลครับ100โล
บ้านนี้ บ่ต้องมาจำเพื่อนเนาะ
บ่ครับบ่มีมาจำครับ
นี่ครับเป็นไดบัดนี้ เด็ด พี่น้องมึงอยู่อยากได้เด้อครับเด้อโทรมา เอดีฟาร์มครับมื้อนี้เด็ดอีหลี ราคานี่มีแห้งคักไหมครับ อยากได้งามๆทักมาท้ายคลิปนี่มีหยังอีกบ่ครับ
บ่มีครับพี่
เอาครับบ่มีหยังฝากพี่น้องนะครับก็สิมีแต่ง่วงงามๆเนี่ยครับกับราคาดีๆ
ครับ
อยู่นี่ก็ถือว่าหาราคา ไม่พี่น้องดีอยู่ ช่วงนี้ครับ แจ้งข่าว พี่น้องครับว่าเริ่มสี ราคาขึ้นอยู่เด้อครับเด้อ
โอ้ขยับขึ้นหลายแห้งพี่
เออขยับหลายแห้งแล้วก็
ทั้งอ้วนเนี่ยขยับโตละ 3,000 4,000 งัวงามนี่บ่ต้องว่าถึงครับ บางโต 7,000 8,000 เลยครับ
ขยับขึ้นนะ ก็เนื่องจากว่างัวน้อยลงเหรอครับ เพราะว่าเวียดนามเขากวนซื้อหลาย เอาพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ คลิปนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์ครับ กับเอดีฟาร์มครับ แอด สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ